สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้เนาะไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาทุกๆคนมาเบิ่งวิธีการดำนาเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนนี่อาจสิยังบ่บ่ค่อยได้สัมผัสชีวิตแบบนี้สักพอปานใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหลังๆมานี้เนาะมันก็หลายสิบปีแล้วนะ คนบ้านเฮาส่วนใหญ่นะสิเฮ็ดนาหว่านเนาะค่ะ แต่สำหรับปีนี้นะของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ คือน้ำมันมาเร็วแล้วก็มันมาแรงเนาะค่ะเนาะ น้ำมันบ่ลดจักเทื่อน่ะ คือมันสิรอเฮ็ดนาหว่านก็บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเวลามันก็ล่วงเลยไปเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับปีนี้นะบ้านไก่ขันบ้านทุ่งนะ เพิ่นก็สิกลับมาใช้ชีวิตแบบแต่กี้แต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮานั่นล่ะก็คือวิธีการดำนาเนาะค่ะ นี่นะ มาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับวิธีการดำนาของของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ลูกชาวนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคือไปทางใดก็บ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาลูกชาวนาเฮาก็เฮ็ดนานี่ล่ะเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการดำนาเนาะค่ะเนาะที่ไก่ขันบ้านทุ่งนะได้มาถ่ายคลิปเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับการเฮ็ดนาเนาะลูกชาวนาเนาะค่ะหนึ่งวันเนี่ยมามารอลุ้นกันเนาะค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยสิดำได้หลายปานใดเนาะสำหรับงานนี้ที่เห็นอยู่นี่เนาะก็สองไร่ครึ่งเนาะค่ะสำหรับงานที่เห็นอยู่นั่นน่ะเฮาก็ถ้ามารอลุ้นเนาะค่ะว่าสิดำได้หลายบ่เนาะค่ะเนาะสำหรับวันหนึ่งผ่านไปเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามาเริ่มดำนาปีแรกคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ดำมาหลายสิบปีแล้วเนาะเราเฮ็ดแต่นาหว่านที่ผ่านมาน่ะ ปีนี้เฮ็ดบ่ได้เลย ปีนี้ต้องมาเฮ็ดนาดำเนาะค่ะเนาะนี่นะสำหรับงานนี้เนี่ยสองไร่ครึ่งเนาะค่ะนี่เราถ้ามาลุ้นเบิ่งเนาะว่ามันสิแล้วหรือมันบ่แล้วเนาะวันแรกของการดำนาของเราเนาะค่ะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งสิไปได้หลายบ่เนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านไก่ขันบ้านทุ่งน่ะก็เฮ็ดนาหอมนากระเทียมแล้วก็นาข้าวเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเฮ็ดนาข้าวล่ะ แล้วก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาไก่ขันบ้านทุ่งก็พาไปปลูกหอมเนาะค่ะเนาะก็เราเฮ็ดนาหอมเนาะก็อยู่นำกันนี่ล่ะทั้งนาข้าวทั้งนาหอมเนาะค่ะเราเฮ็ดควบคู่กันไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งของเฮาเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านนาเนาะ นี่ มื้อแรกเนาะค่ะของการดำนาของเฮาเนาะ สองไร่ครึ่งเด้อค่ะนี่นะ สำหรับงานนี้น่ะ งานใหญ่ที่สุดเลย เบิ่งน้ำติล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมันมาหลายเนาะค่ะเนาะ มันหว่านบ่ได้แล้วน่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นนาหอม นากระเทียมของเฮาเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ที่เห็นเขียวๆอยู่น่ะก็ต้นกล้าข้าวแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เฮาสิมาดำนากันเนาะ นี่นะ สำหรับงานนี้ก็งานแรกของปีนี้เนาะค่ะ มื้อแรกของการดำนาแล้วก็งานแรกของปีนี้เนาะ เฮามาดำนากันเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาย่างเบิ่งบริเวณไอ้เถียงนาน้อยของเฮาหลังนี้เนาะ เบิ่งน้ำเนาะค่ะ นี่น้ำมาเร็วมาแรงอีหลีเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสวนน้อยของเฮาที่อยู่หน้าเถียงนานี่แหละเนาะ สำหรับเถียงนาหลังนี้เนาะ เฮาก็เฮ็ดสวนไว้คือกัน โน่นน่ะกอไผ่เนาะค่ะ ข้างหลังของเฮาก็นา นาหอมเนาะค่ะ นั่นละ เฮามีการเฮ็ดควบคู่กันไปเนาะ สำหรับนาหอม นากระเทียม นาข้าวเนาะค่ะ อันนี้ก็คอกวัวของเฮาเนาะ คอกวัวน้องสายป่านเนาะค่ะ มารอลุ้นกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันแรกของการเฮ็ดนาเนาะ วันแรกของการเฮ็ดนาดำเนาะค่ะ มารอลุ้นเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเนาะ สิแล้วบ่นี่งานนี้นะ พู้นนะ เหลืออยู่ช่วงกลางเนาะค่ะเนาะ ช่วงขอบนี่ดำแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เหลืออยู่ช่วงกลางเนาะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะค่ะ หนึ่งวันผ่านไปเนาะ สิแล้วหรือบ่แล้วสำหรับงานนี้สองไร่ครึ่งเนาะค่ะ สองไร่กับอีกสองงานเนาะ สำหรับงานเดียวนี่น่ะ น้ำหลายหลายเด้อค่ะ คือบ่ลดแล้วล่ะน้ำนะ เฮาก็ต้องมาหันมาใช้ชีวิตแบบแต่ก่อนเนาะ มา มาเฮ็ดนาดำกันเนาะค่ะนี่ แดดก็แดดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งแดดทั้ง ทั้งไอ้นี่ล่ะ นี่เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านนาของเราเนาะ เรามีการดำนาเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็เลยได้มาเก็บคลิปเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะค่ะ เก็บคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับการเฮ็ดนาเนาะค่ะ นี่ วิธีดำนาเนาะค่ะนี่ จับทีละ จับต้นกล้านะ จักสามต้นหรือสี่ต้นนี่ล่ะ ต่อหนึ่งกอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปักลงไปในดินเนาะค่ะ ให้ห่างๆกันประมาณหนึ่งฟุตนี่ล่ะ หนึ่งฟุตไม้บรรทัดเนาะค่ะ โดยประมาณเนาะค่ะเนาะ
ยังไม่คล่อง
สำหรับกอหนึ่งนี่ก็ต้นกล้าประมาณสามถึงสี่ต้นเนาะค่ะเนาะ นี่น่ะ วิธีการดำนาเนาะค่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้ด
สำหรับคลิปนี้ Kaikhan Banthung ก็พาทุกๆคนมาย้อนยุคเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่สมัยรห้าพู้นละ วิธีการดำนาของเราเนาะ เราก็เฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราล่ะ เพียงแต่แต่ว่าหลายๆปีมานี่หลายสิบปีเลยล่ะ เรามาเฮ็ดนาหว่านกันเนาะ เราก็ห่างหายไปนานเนาะค่ะสำหรับนาดำ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะค่ะ ที่เรามาเฮ็ดนาดำกันเนาะ เพราะว่าอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกนั่นล่ะ ว่าน้ำมันมาเร็วเนาะค่ะเนาะ มาเร็วแล้วก็บ่แห้งจักเทื่อเนาะ เราก็บ่คาดหวังแล้วว่าเราสิได้เฮ็ดนาหว่านได้เนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเฮ็ดนาดำกันเนาะค่ะนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศ <laughs> ของการดำนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เองก็มาถ่ายคลิปให้ทุกๆคนเบิ่งเนาะ สำหรับวิธีการดำนาเนาะค่ะวันแรกเนาะค่ะ ที่เราลงดำนากันเนาะ วันแรก แล้วหรือบ่แล้วเนาะค่ะนี่นะสำหรับหนึ่งงานนี่เนาะ หนึ่งงานนี่ก็สองไร่ครึ่งเนาะค่ะเนาะ
เอ้ยบ่มีหอดดิน
เรามาเบิ่งเบิ่งว่ามันสิแล้วหรือมันสิบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเอาดินบางอื่นมาใส่เอา
ดินก็แก่นแก่นดอก
ำเอ้ยจะมาหลุดอาชาแต่บาทนี่ หลุดมาคนหน่อยอะแท้คนไผดอกคนไม่ไงมั่งบ่ กูเอาขึ้นก่อน ค่อยพูดลงปุ่นเกลือ บ่
บรรยากาศบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศการดำนาเนาะค่ะนี่นะ มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะคอกวัวน้องสายป่านเนาะค่ะ คอกวัวน้อยของเราเนาะมีอยู่สองตัวเนาะน้องสายป่านกับแม่น้ำหวานเนาะค่ะ นี่ สำหรับงานต่อไปนี่ก็รอลุ้นมื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะ แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับ มื้อแรกของเราเนาะ ก็ถือว่าได้หลายคักเนาะค่ะเนาะสองไร่ครึ่งนี่แล้วเนาะค่ะ สำหรับงานนี้เนาะ ก็เหลือ งานต่อไปเนาะค่ะนี่สำหรับงานต่อๆไปเนาะก็รอลุ้น มื้อหลังเนาะค่ะเนาะเราก็สิมาดำงานนี้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung พาทุกคนมาเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะมาดำนาเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังเราก็สิพามาดำนาอีกเนาะ มื้อแรกผ่านไปได้สองไร่ครึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อที่สองนี่สิได้หลายปานใดก็ต้องมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ